สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทบุเรศกับลัดเลาะขอบสนามครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามกีฬากองทัพบกครับแต่ว่าเราไม่ได้มาดูทหารบกรบกันนะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหนึ่งสโมสรฟุตบอลของประเทศไทยของเราที่มีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านั่นก็คือสโมสร Army United ครับก่อตั้งมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งปี แต่ว่าก่อนที่เราจะทำความรู้จักมากกว่านั้นครับสิ่งแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปคือ ไปเสียตังค์ครับผม เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าทางด้านของ Club Store ครับที่นี่คือขายของที่ระลึกของ Army United ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยครับ <laughs> คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับคุณผู้ชมจะต้องเจอกับผู้หญิงคนนี้ครับเพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เจ้าที่นะครับผมแต่คือคนเก็บตังค์นั่นเองครับ <laughs> สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจียค่ะ
เจียครับวันนี้ จะพาผมไปดูสินค้าอะไรของอาร์มี่ของเราบ้าง
ก็จะเป็นเสื้อแข่งของฤดูกาล
ครับ
สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวสินค้าที่ระลึกค่ะของฤดูกาลนี้
ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นกับเสื้อกันก่อน
ค่ะ จะเป็นเสื้อทีมเหย้านะคะ ก็คือเจ้าบ้าน
ครับ
อ่า จะเป็นสีแดงนะคะ ฤดูกาลนี้ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเสื้อทีมเหย้า
ครับ
ค่ะ
และ
ส่วน
ด้านด้านหลังด้านหลังของเรา
ด้านหลังนี่จะเป็นทีมเยือนนะคะ จะเป็นสีที่สองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
แล้วก็จะมีสีที่สามอีกสีหนึ่งที่จะใช้ก็คือ
สี
ขาวค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ใช่
ก็คือหลักๆเนี่ยใช้หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
ส่วนดำอันนู้น
ส่วนสีดำนี่อาจจะ มีใช้บ้างในกรณีที่ทีมตรงกันข้ามสีมันซ้ำอะไรประมาณ
อ๋อเพอว่าสีทีมเยือนฝั่งนู้นก็ดันเป็นเหลืองแล้วเราเป็นเราเอ้ยเราเราไปเยือนเขาเจ้าบ้านเขาเป็นเหลืองกับขาวเราก็ต้องหนีไปอันนู้นถูกไหมฮะส่วนที่ผมใส่อยู่นี่คือเสื้อของผู้รักษาประตู
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ผู้รักษาประตูเนี่ยจะมีสามแบบปีนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นสีดำลายหมากรุกนะคะแล้วก็จะเป็นสีเขียว
ครับ
แล้วก็สีฟ้า
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นแสดงว่าเสื้อที่เราเห็นอยู่เนี่ย คนที่ซื้อไปใส่ นักฟุตบอลก็ใส่แบบนี้เหมือนกัน
ถูกค่ะ
และยังมีเสื้อที่เราเรียกว่าเป็นคอปกอีก
ใช่ ที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษตัวนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็นโปโลค่ะ
อืม เดี๋ยวนะขอขออนุญาตนิดนึงตืดตืดตืดเสื้อโปโลเรามีกี่สีฮะ
มีสีเดียวค่ะ
ครับนี่ก็คือโปโลอ่ะไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่ามีมากกว่านั้นอีกมีตรงไหนเอ่ย
จะเป็นสินค้าที่ระลึกค่ะ
ครับ
เริ่มต้นที่หมวกก่อนเลยค่ะ หมวกปีนี้นะคะ จะมีสีดำแล้วก็จะเป็นสีสีขาว
อ่าต่อเอาบันไดไหมครับเอาบันไดไหม
ตัวนี้
ไม่ไม่ต้องเนาะ
ค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ อันนี้คือ
เป็นสายรัดข้อมือค่ะ
อ๋อ wristband ของที่เราใส่วัยรุ่นชอบใส่กัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมาที่พวงกุญแจนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ
อันนี้คือแฟนคลับที่มาดูก็แปะรถไปเลยรู้ว่าแฟนอาร์มี่เลย
อ่าใช่ใช่แปะได้เลย
ครับ ส่วนข้างบน
ก็ข้างบนก็จะเป็นผ้าพันคอค่ะ
อันนี้นี่คือชี้เฉยๆเพราะว่า
ไม่ถึงค่ะ
ครับผมผมหยิบให้ครับผม อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้คือมันคอ
อันนี้เป็นจะเป็นธงแรกตรงนี้ผ้าพันคอ
ใช่ใช่อันเดียวอันนี้ไหม
อันนี้คือธงแรกค่ะ ผ้าพันคอคือตรงนี้
ใช่ไหมครับ ธงแรกหรือธงแรก
ธงแรกค่ะธงแรก
เอาแลกเขา
แรกกับเขา
แล้วเราก็เอาของเขากลับมา
ใช่
อ่า
Oh yeah.
เราก็นึกว่าธงแรกถ้ามีธงแรกต้องมีธงสองนะ
ชง <laughs> ใช่ ชงเองเล่นเองนักเลงพอ
<laughs> เออ อันนี้ผ้าพันคอ
ค่ะ
กางให้ผมดูได้ไหมครับ เพราะว่าถ้าผมกางผมต้องเก็บแต่ถ้าเขากางเขาเก็บครับผม ถือว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากครับผมเพราะว่าผมเก็บไม่เป็นครับผม
เก็บบ่อยค่ะ เก็บบ่อยชิ้น นี่นะคะ จะ
ไหนอะสองฝั่ง
สองฝั่ง
อะไรไหนจับหัวไหมอ๋อโอเคโอเคลองลองกางได้ไหมครับ จะเขียนคำว่า the home of gentleman คือสโลแกนสโลแกนของเรานะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งนึงก็จะเป็น
อืม
Army United
คืนนี้ราคา
สองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้ไม่แพงเลยนะครับนี่ก็เป็นของที่ระลึกที่ฮะมีอีกเหรอ
ยังมีหมอนค่ะ
นี่คือหมอน
เป็นหมอนหมอนผ้าห่มนะคะ เวลาแกะออกมาแล้วจะเป็นผ้าห่มได้ค่ะ เวลาเหมือน
อ๋อ
พกพาไปไหนก็ได้ ถ้าเกิดโดนไล่ออกจากบ้านก็สะดวกมาก
ครับผมเพราะว่าเจียใช้บ่อยนะครับผม <laughs> กลับบ้านกลับคือทำงานหนักอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นของที่ระลึกทั้งหมดของปีนี้นะครับแต่ว่านะครับยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวในเมื่อเรามาบ้านเขาเราก็ต้องไปเจอเจ้าบ้านครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักนะครับกับท่านผู้อำนวยการของสโมสร Army United ครับเกี่ยวกับนโยบายของเราในปีนี้และเป้าหมายรวมถึงแฟนคลับที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับเราไปฟังดีว่าคุณจะได้อะไรจากสโมสร Army United ไปบ้างไปเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสโมสร Army United ครับท่านพลเอกสุภฤกษ์ไม้แก้วนะครับสวัสดีท่านก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับผมขอเรียกท่านว่าท่านผอแล้วกันนะครับ
ครับ
ท่านผอครับผมอยากทราบนะครับว่านโยบายปีนี้ของสโมสรของเราแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยในแมตช์การแข่งขันที่เหลือประมาณ แปดถึงเก้า แมตช์ถูกไหมครับ
แปดแมตช์ครับอีกแปดแมตช์ครับที่เหลือ
ครับ
คือนโยบายเนี่ยสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยก็ ยึดถือนโยบายที่ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งท่านเป็นประธานสโมสรได้ท่านท่านให้มานะครับ
ครับ
ก็เป็น ถ้าแบ่งง่ายๆก็เป็นสาม สามแนวทาง อันแรกก็คือ ต้องทำให้สโมสรปีมีความเป็นมาตรฐาน นะครับ มาตรฐานคือต้องมาตรฐานตามที่ เอ เอฟ ซี กำหนดหรือสมาคมเขากำหนดนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือต้องพึ่งตนเอง คำว่าพึ่งพาตนเองหมายความว่าเราพยายามให้ ทีมฟุตบอลของ Army United เนี่ยมีนักกีฬาที่เป็นทหาร
ครับ
ถ้าถ้าเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักนะครับมันมันมันเกี่ยวกับว่าความสง่างามและความภูมิใจของกองทัพบกด้วยนะครับ
ใช้ทรัพยากรของเราด้วย
ใช่ครับพยายามทรัพยากร ส่วนใหญ่ให้เป็นของเรานะครับ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นนักฟุตบอลที่ที่อาจจะมีต่างชาติบ้างซึ่งเรามา มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเรา
อืมครับ
อันที่สามเนี่ยที่สำคัญก็คือท่านบอกว่าอย่าให้มันมีความต่อเนื่องและก็ยั่งยืน เพราะสโมสรกองทัพบกเนี่ย หรืออาร์มี่ถ้าถ้าถ้ากลายพันธุ์เป็นอาร์มี่เนี่ยก็คือเป็นร้อยร้อยปีนะที่อยู่มา
นะปีนี้เข้าปีที่หนึ่งร้อยหนึ่งละ
ครับและอย่างหนึ่งคือ จากที่บอกว่าพึ่งพาตนเองในนักกีฬาเป็นฟุตบอลนักฟุตบอลเป็นทหารเนี่ย เราเราสามารถ สามารถทำการส่งแข่งขันได้ตลอดเพราะว่างบประมาณเนี่ยเราก็ไม่ค่อยไม่ไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนมากเท่าไหร่นะครับ
ถูกต้องครับ
และอย่างหนึ่ง ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าในอนาคตเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหน แต่เพื่อความประกันความมั่นใจคือเราต้องมีนักฟุตบอลที่เป็น เป็นกำลังพลของกองทัพบกเล่นส่วนใหญ่นะครับถึงจะเกิดความต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนต่อไป
ครับ ครับ
นะครับ รวมทั้ง <coughs> นักฟุตบอลเราก็จะถ้าเป็นทหารก็มีอนาคตหลังจากเล่นฟุตบอลไปแล้วเป็นมั่นคง
ครับ
ในปีนี้เรื่องเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย โชคดีคือเราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสหลังจากที่เราถูกปรับตกชั้นมาในกรณีพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็มีการ เปลี่ยนหรือก็ถ่าย ผ่องถ่ายเป็นนักฟุตบอลรุ่นใหม่ขึ้นมา
ทำไมถึงความหมายคือถ่ายเลือดเลยว่างั้นเถอะ
ถ่ายเลยไหมครับเหมือนกับเพราะพวกนักฟุตบอลเราก็ทราบว่าอาร์มี่เนี่ยหลายหลายท่านแฟนคลับหลายท่านก็บอกว่าเรานักฟุตบอลเราอายุมากแล้ว
ครับ ครับ
นะครับในปีนี้เราก็เปลี่ยนนักฟุตบอลที่อายุมากไปเป็นผู้ช่วยโค้ชบ้างผู้ช่วยฝึกสอนบ้าง แล้วก็เอานักฟุตบอลที่เป็นคนหนุ่มเข้ามานะครับ
ครับ
แล้วก็ ก็ถือที่ว่าเราถูกปรับตกเนี่ยเป็นวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็มาสร้างทีมใหม่
อืม
เอาคนหนุ่มมาเล่นอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เป็นหลัก ซึ่งซึ่งเราก็ต้องต้องใช้เวลาในการสร้างประสบการณ์หน่อย นะครับแต่คิดว่า ถึงปัจจุบันเนี่ย เขาเขาเขาเริ่มมีประสบการณ์แล้วก็ สามารถเล่นเล่น อะไรนะเล่นเป็นทีมกันได้ทีมเวิร์กได้ดีนะครับ
ครับ ครับ
เป้าหมายปีนี้ก็คือเราเราคงทำระดับให้ดีที่สุดในใน ที สองนะครับเป็นหลักนะครับ
ครับ เอ่องั้นผมถามหน่อยแล้วกันนะครับว่า ผมเห็นหลายๆกลุ่ม หลายคนเนี่ยบางทีก็เชียร์อาร์มี่ตั้งแต่โหเริ่มต้นมาเลย
ฮะ
นะครับบางคนก็เป็นแบบเอ๊ะชวนเพื่อนชวนมาเออมาชงมาเชียร์กันหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มใหม่ๆที่กำลังดูรายการอยู่แล้วกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้บ้าน
อือฮึ
ท่านผอคิดว่าแฟนๆกลุ่มใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างจากการที่เขามาดูอาร์มี่ยูไนเต็ดของเรา
อันนี้มันเป็นต้องดูความมาตรฐานของสโมสรนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดก็มีความมาตรฐานไม่น้อยหน้ากว่าสโมสรใหญ่ๆนะครับ ตามที่ท่านประธานสโมสรให้มาก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สนามเริ่มตั้งแต่สนามฝึกซ้อมสิ่งต่างๆสิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรนะครับ ความพร้อมบางอย่างเนี่ยมีมาตรฐานขึ้นและอยากให้ได้แฟนๆได้มาเดินชมบ้างนะครับ มันก็เหมือนเป็นมาตรฐานทั่วๆไป แล้วก็ อยากจะให้แฟนๆได้ได้ได้ ได้อะไรนะได้เห็นนักฟุตบอลหรือวิธีการเล่นใหม่ๆซึ่งซึ่งซึ่งเราพัฒนาขึ้นจากเดิมนะครับ
ครับ อยากให้ท่านผอเชิญชวนครับ แฟนๆรวมถึงคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับสโมสรของเรานะครับ
ฮะ
แม้กระทั่งคนที่ชอบอาร์มี่อยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มาเชียร์หรือแม้แต่ทั้งกำลังพลในส่วนของกองทัพบก
ครับ
ที่เรียกว่ามีอยู่ทั่วประเทศแล้วเราบางครั้งเราต้องตระเวนไปแข่งในในทั่วๆประเทศเนี่ยอยากให้ท่านเชิญชวนมาดูอาร์มี่ของเราครับ
คือคืออย่างนี้นะครับนักฟุตบอลเราเนี่ยของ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 อาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ย ตอนนี้ขณะเป็นคนรุ่นหนุ่ม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังพลของของกองทัพนะครับ
ครับ
ในส่วนของกองทัพเนี่ยผมอยากเชิญเชิญชวนพวกกำลังพลในกองทัพบกแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ครับ
มาให้เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่หน่อยถึงแม้ว่าเขาอาจจะเล่นไม่อย่างถูกใจบ้างแต่เพียงแต่ว่า ชุดนี้ ผมว่าเขามีความตั้งใจแล้วก็เป็นคนหนุ่มแล้วก็น่าจะพัฒนาไปได้ดีขึ้น ส่วนแฟนคลับที่ที่เป็นเป็นเป็นพลเรือนหรือไม่ไม่ใช่เป็นทหารนะครับ เราเราเราก็อยากเชิญชวนมาให้ดูว่าสไตล์การเล่นของอาร์มี่แล้วก็ ดารารุ่นใหม่ๆนะที่จะเล่นแล้วก็แสดงความสามารถพิเศษมันอาจจะต้องอาจจะไม่ถูกใจบ้างเพราะว่าเราเรื่องเพิ่งปีแรกนะครับผมคิดว่าในโอกาสต่อไปถ้ามีแฟนคลับให้กำลังใจผมว่านักฟุตบอลเราเนี่ย
ครับ
จะมีความสามารถสูงมีความพยายามสูงเพราะว่าเขาไม่ต้องห่วงเรื่องอนาคตหลังจากเล่นฟุตบอลไปแล้ว
ครับ
จบฟุตบอลแล้วเขาจะมีเขามีมีอาชีพรองรับแน่นอนซึ่งซึ่งซึ่งเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเล่นดีแล้วก็มีความตั้งใจเนี่ยแน่นอนครับได้ได้ได้รับการบรรจุเป็นเป็นเป็นกำลังพลของกองทัพบกแน่นะครับ
มีอาชีพรองรับ ครับ ครับผมยังไงก็ฝากเชียร์อาร์มี่ยูไนเต็ดของเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผอพลเอกสุภฤกษ์ไม้แก้วมากนะครับสำหรับความรู้แล้วก็คราวหน้าท่านสัญญาแล้วว่าท่านจะพาชมนะครับสิ่งที่อำนวยความสะดวกทั้งหมดที่ปรับปรุงใหม่นะครับ
ฮะ เดี๋ยวจะพาชมครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับผมว่าวันนี้คุณผู้ชมได้รู้จัก Army United ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคราวหน้าผมพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับ Army มากกว่านี้อีกครับแต่จะเป็นเรื่องราวส่วนไหนของ Army ต้องติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ